เข้ามาในส่วนอ่าบ้านของชนเผ่า เหล่าไม้เนี่ยจะเห็นเป็นเฮือนแบบนี้หลายเนาะพี่น้องเนาะเฮือนดั้งเดิมเขาเจ้าก็จะเฮ็ดเป็นเฮือนยกยกพื้นแล้วก็จะเห็นแบบนี้ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นเฮือนคือกันบ่พี่น้องบ่น่าจะเป็นหลักเขา นี่เห็นแบบนี้นี่เลย โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหพี่น้องมุมนี้ โอ้จังซี่เลย โอ้อยู่รวมเลี้ยงหมูนำแล้วก็ปลูกสา มีป่าไม้จังซี่เลยป่าไม้ธรรมชาตินี่อุดมสมบูรณ์แห่งเด้อพี่น้องทางนี้ ไปทีมงานเราก็มาเดี๋ยวจะลุยกันต่อพี่น้องไง ลุยขึ้นไปปาสมะ ไปเบิ่งว่าจะเป็นจังใดนะพี่น้องเนาะ
เอาเกิดมาหม้อๆพี่เสียขนมมากิน
เขาเกิด แล้วแล้วแล้วคนนั้นก็ยังเฮียนอยู่ป่ะ
อายเลย
เรียนอยู่
ห้องห้องปอใดละ
มสอง
มสองเนาะ เอออ้ายละเฮียนน้องละบ่ได้เฮียนเนาะ เออ
กันกิน
ปันกันกินเด้อ
กันกิน
เดี๋ยวเงินของน้องก็อยู่กับแม่เฒ่าเนาะ
เบิ้งมา
ขอบใจหลายมีใบตองว่าใส่เกลือเนี่ย เอาใบซะซีดาเนี่ย
บ่ใส่ให้เลย
หึ
ให้เลย เบิ้ง
เอาเจ้าเฮ็ดมึงดู
เบิ้งมากินสี
ใส่
ให้ให้เด้อให้ทุกอมเนาะ
อืม เฮ็ดให้เบิ่งดูฮะ
เป็นเป็นเมียง
กึม กึมเมียง มาดาม
อืม
ปาโธ เจ้าอยู่คนบ้านนี้บ่
โดย
บ้านนี้บ้านไหน
เม็ดน้อย
สแมัทน้อยอันนี้นี่ไปไกลบ่บ้านนี้นะ ไกลบ่
ทางเตือนบ่
ทางเปื้อน แล้วยามนี้เขาอยู่บ้านบ่
ไปให้ไปหน้าหมดตี
บ่อยู่หรอกเนาะ ทางเปื้อนแต่เราจักไปได้อยู่เนาะ
ได้รู้จัก
โอ้ขอบใจ
ไปเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวว่าตัวจะพาพี่น้องมาเที่ยวชมใน หมู่บ้านอ่า เผ่าไปพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านเผ่าไป นี่เลย ทุกอ่าที่เขาเจ้าเอาไว้ใส่เครื่องใส่ของหรือว่าเหล่าเขานั่นเองเขาเหล่ามังเดยสลีนั่นเองอยู่นี้มีซ่องของเงิน นี่ประมาณนี้เลย
เฮ็ดไปแต่ว่าอันนี้
ก็จะเอาหัวทางหลังเอาไอ้
เป้ทางหลัง <laughs> จะไปเป้แบบนั้นก็
โอ้อันนี้
<laughs>
จากผู้ชนเผ่าเราไป
โอ้ปีนทางหลังเนาะ
เออ
ใส่
ไอ้ทำ สามสิบพันกีบ
โอ้โหโคฮักบ่เนาะ
แต่
เออ
คือบ่จำคือบ่จำใช่ไหมคือบ่จำใช่
สนั่นแหละเออ
เอานี่เต้
ไหม จำอยู่วะมีนะบ่มีนะคือบ่จำ
โอ้
จำ
ได้ได้พอพอไปได้อยู่ปะ
นี่นะ นี่
โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้นะเรามาพบกันอีกทีก็จะเป็นระหว่างทางขึ้นภูเลยเด้อพี่น้อง โอ้ เบิ่งแต่ใส่ให้อันนี้สั้นขนาดเลย มีทางที่อาจจะกลับลงไปพุ่นโค้งนึงหั่น โค้งหั่นแล้วก็ขึ้นทางนั้น ขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวจนฮอดชานภูเทิงไปเลย โอ้โหเป็นตาย้านขนาดเลยพี่น้องภูตัวนี้ก็ได้ เลยบ่าวคิงลงไปก่อน ไปเทิงพุ่นเลย ไปพี่น้องเดี๋ยวประตูจะพาพี่น้อง อ่าเข้าไปในป่านี้เพื่อว่าทีมงานจะพาเอาไปใส่เนาะพี่น้องนะ ว่าตัวกับว่า ว่าทีมงานจะไปใส่ แต่บางเห็นป่าขึ้นบอกไว้สามร้อยเมตรว่าซั่นจะบ่ไกลดอกพี่น้องสามร้อยเมตร ยังไปแป๊บเดียวก็ฮอด น้ำตกอยู่นี่มาแวะที่น้ำตกนะพี่น้องนะ อยู่ที่นี่เลย น้ำที่ไล่ไล่ลงมาแต่ตาที่เมื่อกี้ประตูพาพี่น้องไปสมนั่นเอง นี่เป็นน้ำตกตาจังสี นี่ก็จะเป็นขั้วพี่นะพี่น้องนะเป็นขั้วกายขั้วไปจึงค่อย อ่าข้ามไปหาเมืองไสสถาน ภูตัวนี้ก็สั่นสั่นแหงพี่น้องเองตอนที่ลงมาจนว่ายาน ขนาดแต่ขาลงก็ยังยานเลย โอ้อันนี้น่าจะเป็นบอนที่เขาเจ้าคัดเอามาหินเนาะพี่น้องเนาะเอามาหินไป เห็นเฮือนด้วยเห็นอื่นนั่นเอง ตัวนี้น่าจะตัวที่เขาเจ้าคัดเอาอันเปลือกมันออกมา ตัวที่มันเป็นเลยแม่นตัวนี้ เอาไปเฮ็ดเฮือนเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเฮ็ดเฮือน เบิดลงเข้ามันก็ดูสิ เฮ้ยเบอร์ตัวจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งทางทางเทิงเบิ่งเราเป็นจังใด โอ้
เอาไปแบบนี้เลย
อันนี้ก่อนที่เขาเจ้าจะเอาไปบดเขาเจ้าต้องทุบกันด้วยเนาะ
นี่สายพาด นี่ดิเอามันเอามาลงนี่ได้นี่ เอาเหียดโยนลงฮั่น
แล้วมันย้ำ
ไหลลงมานี่
ย้ำมาเองเหรอปะ
ไหลลงมานี่เนี่ยตัวนี้เลยเป็นเครื่องบด
โอ้โห
ทับมาเห็นแตกมุ่นหนุ่ยปุ้ยเลยเนี่ย บดบดให้มันแตก บดให้มันแตกแล้วก็ลงมาพี่
จะได้ลงไปดูมัน เครื่องบดนะพี่น้องสันนี่ อย่างนี้ก็จะเอาเอาเทลงก็ลงมานี่แล้วก็ลงไปลุ่มพุ่น
ลงมามา เออหินตรงนี้ต่างหากด้วยนี่ ระบบนี้นี่ ระบบรถออกจากอ่า จุดนี้เนาะพี่เนาะไหลลงมาจากนั้น รถลงมานี่ก็ไหลลงนี่
ให้พี่น้องหลังจากนี้เราก็จะลองได้เดินทางขึ้นภูเรื่อยๆเลย เดินทางขึ้นภูเรื่อยๆจนสุด บ้านไปเลยประมาณใช้เวลาขึ้นประมาณสิบปลายหรือว่าสามนาทีนี่แหละเดี๋ยวเราจะลองขึ้นเบิ่ง
โธ่ เจ้าอยู่คนบ้านนี้บ่
โดย
บ้านนี้บ้านไหน
เสม็ดน้อย
สะแมดน้อยอันนี้นี่ไปไกลบ่บ้านนี้นะ ไกลบ่
ทางเปื้อนบ่
ทางเปื้อน แล้วยามนี้เขาอยู่บ้านบ่
ไปไร่ไปนาหมดติ
บ่อยู่หรอกเนาะ อ๋อทางเปื้อนแต่รู้จักไปได้อยู่เนาะ
ได้รถจักร
โอ้อ่ะขอบใจ
ได้เด้อ
ขณะนี้บโตก็พาพี่น้องเดินทางมาฮอดที่บ้านสะเม็ดน้อยพี่น้องไง กำลังรอท่าทีมงานมาครบแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป อ่า บ้านนี้พี่น้องไงบโตเห็นมีแบบบ้านดังเดิมอยู่เดี๋ยวบโตจะพาพี่น้องเข้าไปเที่ยวชมเบิ่งว่าจะเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม
ไปพี่บ่
ฮะ
ไปไปเยี่ยมเบิ่งได้บ่
ยับหมู่บ้านฮะ ไปกันไปแล้ว
เดี๋ยวคนเดี๋ยวก็บ่อยู่แล้ว
บ้าน บ้านสะอย่างนี้ไปบ้านเลย เก้ากิโล เก้ากิโลแล้วว่ะ เออ
ไกลพุ่นเนาะ
โอ้แสดงว่าเขามานี่ยังมีอีกบ้านนึงด้วยเนาะ
แม่มีบ้านเขาอีกนี่
ไป
ตัวนี้เนี่ยเขาไล่รถออกนี่ แล้วมีหุ่นตึ้มอีกนี่
บ้านแบบดั้งเดิมของเขาเจ้าก็แบบนี้นี่เลยพี่น้องเดี๋ยวเวิลโตจะพาพี่น้องเข้าไปเที่ยวเบิ่งเที่ยวชมอ่าเที่ยวชมเบิ่งในหมู่บ้านนะพี่น้องเนาะ
ใกล้บ่ บ่ยากที่ทาง
ไปเที่ยวชมในหมู่บ้านหน่อยหนึงก่อน บ้านเขาเจ้าจะเฮ็ดเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีเล้าข้าวนำก็คล้ายๆกับอ่า แนวอื่น คล้ายๆกับอ่าเล้าข้าวของชนเผ่าเมียนหรือว่าชนเผ่าม้งก็คล้ายๆกันนี่เลย บ้านเขาเจ้า แบบนี้นี่เลยต่างอยู่สามชั้นปูไปเลยเป็นยังไง ทางก็แบบนี้นี่เลย
เอาเกิดมาหม้อๆพี่เสียขนมมากิน
เขาคือ แล้วแล้วแล้วคนนั้นก็ยังเฮียนอยู่ป่ะ
อายเลย
ห้องห้องปอใดละมสองเนาะ เอออ้ายละเฮียนน้องเราบ่ได้เฮียนเนาะ เออ
กันกิน
ปันกันกินเด้อ
กันกิน
เดี๋ยวเงินของน้องก็จะอยู่กับแม่เฒ่าเนาะ
อันนี้เท้าเท้ายังก็
เขาเกิด
สิบสองน้อง
เออคนคนนี้บ่ฮู้เลยวันเกิด
น้องสิบสี่
<laughs>
น้องสิบปี มีไอ้น้องสองคน อ๋อพ่อแม่บ่อยู่ที่
เอื้อยบ่มีบ่อ้ายกับบ่มีบ่ เอื้อยมี
เอาผัวแล้ว
เอื้อยจะคนเอื้อยฮะ เออเอ้ยคนหนึง
มีคนนึง
ยังมีน้องอยู่บ่สิเจ้าก็ยังมีน้องอีกบ่
มี
เออยังมีน้องน้อยอีกไปนะพ่อแม่เนาะ
พ่อแม่ไปให้ ให้ยังล่ะ
ไป
ให้เขา
ให้เข้าบ่หรือว่าให้มักเดยมักสลีให้ซาบ่
ให้เขา
ให้เข้า
โอ้
ก็เจ้าเฮ็ดอาชีพปลูกข้าวเป็นหลักเนาะแล้วก็ซาเนาะมักสลีมักเดยบ่ค่อยเห็นเห็นเป็นส่วนน้อย ส่วนหลายจะเฮ็ดข้าวกับซา
อันแม่นอัน เราเข้าน้องบ่ นี่นะ นี่นะ
เหล้าเข้านี่นะนี่นะเหล้าใส่ข้าวเนี่ยของเจ้าปะ
บ่
บ่แม่น
บ่แม่นแต่
โอ้เฮือนเฮือนเฮือนน้องมันหลังนี้ โอ้อยู่นำกันจักคน พ่อแม่น้องเอื้อย พวกน้องนี้เป็นหกคนเจ็ดคน มีบ่
ไปเฮียนอยู่ไสโรงเรียน บอกไปเฮียนอยู่บ้านอันสะแมดใหญ่
โอ้แม่เฒ่า แม่เฒ่าบ่
สิเจ้ากับมีสวนซาบ่เจ้ากับปลูกซาบ่ เออแสดงว่า ครอบครัวอยู่นี่นี่เกือบทุกหลังคาเรือนเลยปลูกซาเนาะ
ผู้ ผู้สานถือว่าเป็นอาชีพหลักของ อ่า ประชาชนทางนี้เลย
เออ มีทุกคนเลยเนาะมีทุกเฮือนเนาะซาเนาะ
บางคนก็บ่มี
บางคนก็บ่มีเนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องมีแหละ
บางคนก็บ่มี
บางคนคนที่บ่มีนี่คือคนที่อั่นออกครอบครัวใหม่เนาะ คนที่แต่งดองใหม่อะนะ คนที่เก่าแก่อยู่นี่ฮะต้องมี
คนที่บ่มีก็แปลว่าคนบ่มีดิน
บ่มีดินปลูก
แม่น
<laughs> เออสำเนียงได้เนาะเจ้าเนาะ
แม่นบ่บ่มีดินปลูกก็บ่มีเนาะ
อืม <laughs> โอ้อันนี้
ไปเก็บไปเก็บซานี่วันอะไรไปเก็บซาภาษาเราไหม
เกี่ยวซะ
เอียวซอ
เกี่ยวซะ
เอียวซา
ดู
เกี่ยว
กินน้ำกินน้ำซานี่วันอะไร
เออ
ออกซา ออกออกอ่ะ
อ๋อ
ออก
ออก ออกซา
ออกซาไปว่ากินน้ำซา เกี่ยวซาไปว่าไปเก็บซา
ไปเกี่ยว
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 ปอง ปองจะแปลว่ากินข้าว
เออ
<laughs> บ่ฉันบ่บ่ได้ไปช่วยพ่อแม่บ่ บางมือไป
ไปได้มื้อนี้คือบ่ไปมื้อนี้
เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงควาย
โอ้เลี้ยงควาย
อืม
น้องเลี้ยงสัตว์เลี้ยงควายให้พ่อแม่แต่งให้เลี้ยงควายเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
โอ้เลี้ยงก็อยู่ใกล้วะ
เอามันควายไปกินส่วนเขาละติปาดนี่ เลี้ยงควายมานั่งอยู่นั่นนี่ โอ้ ใส่สิเจ้าก็เฮ็ดอันเมี่ยงบ่เมี่ยงแม่นบ่บักเมี่ยงฮะ
เฮ็ด
มี
กำลังเตรียมเสร็จเต
มีมีแนวอมบ่
เออขอเบิ่งได้ไหม
ให้อ้ายอมจักอมได้บ่
เหลือต้น
นี่บ่เคยเราบ่เคยอม
บ่เคยอ้ายบ่เคยกินได้บ่เคยอมนะ
มาแต่มาแต่ท่าแขกคนนั้นนี่นะ
อืมอ้ายมาไกลเด้
ตกหลุมฮักเศร้าสยะ
<laughs>
ไปบ่ได้
สาวเสยะเสน่ห์แฮง
โอ้อันนี้เมียงเมียงเมียงส้มบ่ โอ้คักเด้นี่มีเกลือเป็นนัวมากเนาะ
เออเมี่ยงส้มนี่เด็กเขาจะเฮ็ด
โอ้
เอาวางลงก่อนวางลงก่อนละ
เมียงส้มนี่ว่าอะไร
โอ้เป็นฟองอยู่
เมียงจุด
ยังดอง
เมียงดองโอ
เออเมียงดองก็คล้ายๆกันกับภาษาลาวเนาะภาษา
้ อ่า
แต่ว่าสำสำเนียงมันบ่คือกันซื่อๆภาษาคือกันดอก
ก็กันเนาะ อืมภาสำเนียงบ่คือ
โอ้
โอ้เดี๋ยวเกลือเป็นนัวไหมอีกบัดนี้
ลองเบิ้งมา
ขอบใจหลายมีใบตองบ่ใส่เกลือนี่ เอาใบซะซีดานี่
บ่ใส่ให้เลย
หึ
ให้เลย เบิ้ง
เอาเจ้าเฮ็ดมึงดู
เบิ้งบอกกินสี
เฮ็ดให้
สาธิตให้ให้ให้เด้อให้ผู้อมเนาะ
อืม เฮ็ดให้เบิ่งดูฮะ
กินแล้วตาแจ้ง นั่งนี่เอานั่งนั่งนี่
กินแล้วรับเลยบ่ได้เด้เนาะ โอ้
โอ้มักมักนี่เอายังใส่ได้เอาเกลือใส่ได้
ก็ได้ได้ได้นึ่งก้อนบ่ใบซานี่ใบนี่
ได้
นึ่งก่อนเนาะ
โอ้
เออนึ่งก้อนแล้วจะเอามาให้เอามาเฮ็ดซุป
โอ้ บ่บ่ทาใส่มะนาวเนาะ
โอ้น้ำลายแตกแล้วบ่เพิ่น โอ้
คือว่ากินแล้วตาแจ้งเฮ็ดเวียกทน
อืม กลืนเลยบอกเลยว่ากินแต่น้ำมัน
กินแต่น้ำมันอมดนๆแล้วก็อยากกลืนก็กลืน
เอออยากกลืนก็กลืนได้
อืมแล้วแต่เนาะ
โอ้เจ้าคือใส่หลายแท้
โอ้มันได้รสปานนี้นี่
<laughs>
อันนี้มันของบ่เพิ่นเด้อมือเนี่ยก็สะอาดอยู่
โอ้
เป่าซ้ำบาดสะอาดกว่าล้างซ้ำเทื่อ
สิ สิบ่เข้มเต
อ่ะ เอารถเอารถเอาให้เอาบ่เพิ่นกึม กึมเมียง โอ้
ฮะกินบ่
ขอบใจว่าสะได้ขอบใจ คือกัน ขอบใจคือกัน
เราต้องว่าขอบใจ <laughs> แต่
คือเที่ยงอะไรนึงเนาะ
ต้องใส่สำเนียง
อืมคำฮูเลยเนาะ
พอละ หูละรสชาติเป็นแบบนี้
โอเค เบอร์เจ็ด โอ้สบายดีแม่ ได้ยินได้ยิน
เอาขอบใจเด้อ
โดย
ผมยังแสบหลาย
มันจะจะเค็มหน่อยหนึง
บ่ไปใส่มั้ย บ่ได้ไปใส่
เค็มเนาะบ่ต้องก็เค็มป่ะ ไอ้ก็
เฮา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 อมต้นไปมันก็จาง
อืม
จักปีแล้วแมว
เข้ามาในส่วนอ่าบ้านของชนเผ่า ลาวไม้เนี่ยจะเห็นเป็นเรือนแบบนี้หลายเนาะพี่น้องเนาะเรือนดั้งเดิมเขาเจ้าก็จะเฮ็ดเป็นเรือนยกยกพื้นแล้วก็จะเห็นแบบนี้ ประมาณนี้เลยอันนี้ก็น่าจะแม่นเรือนคือกันบ่พี่น้องบ่น่าจะแม่นหลักเขา นี่เห็นแบบนี้นี่เลย โอ้โฮเดี๋ยว โอ้โฮพี่น้องมุมนี้ โอ้จั่งซี้เลย โอ้อยู่โรงเรียนหมู่นำแล้วก็ปลูกสา มีป่าไม้จั่งซี้เลยป่าไม้ธรรมชาตินี่อุดมสมบูรณ์แรงเด้อพี่น้องทางนี้ ทีมงานเราก็มาครบแล้วเดี๋ยวจะลุยกันต่อพี่น้องไง ลุยขึ้นไปปาสมะ ไปเบิ่งว่าจะเป็นจังใดนะพี่น้องเนาะ
บ้านยังซะนี่น่ะ
บ้านเสม็ดน้อยเดี๋ยวเราไปต่อบ้านสมะ
ไปพุ่นน่ะสมะนี่
อยู่ไหนจะมีผู้บานอยู่ไหนนี่ หมดไปเลย แต่ว่าระหว่างทางที่เรามา อ่าว่าตัวเห็นมีเราเขาเป็นยังไงแบบนี้เลย โอ้โห เป็นแบบนี้เลย ใบสา มีม้างนำได้พี่น้อง มีม้างของมัน ขณะนี้บอโตก็พาพี่น้อง อ่าเข้ามาในบ้านส่วน อ่าส่วนเผ่าไปหรือว่าลาวไม้นั่นเองบ้านเขาเจ้าก็จะอยู่แบบนี้นี่เลย
ทั้งหมดเลย
เดี๋ยวบอโตจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งว่าเขาจะเห็นยังกันอยู่ มันจะตีมีตีผานะพี่น้องนะ
ทางเราเป่าเราแดงขึ้นแดงขึ้นเนาะ
อืม
โอ
อืม้ อืม
คักไล่คักไล่ ไอทำบ้านสเมตน้อย
อืม
สร้างเอตีพระ
อืม ตีมีดตีแวกแน่
ตีพาตีมีดมีภาษาเราไปเฮานี่ว่าเท่าได
เออ ฮะ
ตีพาตีมีดภาษาเราไปว่าเท่าได
คือ คนเจ้าเว้า
คือคือคนลาวเนี่ยเนาะ
อืมอืม
คือกันเลย
อืม
โอ้
แวก แวกแต่ มัน เฮ็ดยาก
แวกเฮ็ดยาก
อืม
โอ้
มิดนี่ก็ยากหน่อยนึง
มีดยากหน่อยนึงบ่ยากหลาย
อืมคันเฮ็ดอืมเฮ็ดมันตัวเอง
อ่า
นี่ก็เราเฮ็ดเอา
ตีมีดก็ว่าตีมีด
เวลาพาก็ฮุกนะ เฮ็ดมีดนี่พาฮุกขึ้นนี่
โอ้
ยวงขึ้นนี่
ไปแล้ว
ได้แล้ว
โอ้มา ตรงนี้บ่ โอ้ แบบนี้เลยเนาะ
บ้านคนปลูกซอยเนาะ บ่แม่นกันฟ้าเด้อ ฟ้าตก บ่แม่นฟ้าตกพี่น้องเลย
มันต้องแม่น
อยู่ลุ่มนี่ก็มีบ้าน
มันต้องแม่นฝีมือแบบ
มีแต่เฮาสองบ้านอยู่นี่สองครอบครัว
ที่ที่มีที่พานะ
อ้าวมาแต่ไสมาแต่ให้บะ
บ่
เออมาแต่แต่สวน อันเฮ็ดให้หยังอยู่
โอ้ส่วนหลายปลูกมักเดือยกับอันปลูกเขา
ปลูกข้าว
แม่น
ซาก็มี
ซาเนี่ยซา
ซากับพวก
ซาเนี่ยเป็นหลักๆปลูกหลักๆซากับกาแฟ
เออ ก็คืออาชีพหลักก็คือซากับกาแฟ
แม่น แม่น
แสดงว่าอยู่นี่ปลูกซาปลูกกาแฟแสดงว่าอยู่นี่นี่อากาศเย็นได้เนาะจังเฮ็ดได้เนาะถ้าอากาศบ่เย็นปลูกบ่ได้พืชชนิดเนาะ
แม่น บ่ได้แล้วแม่นแม่นโอ้ระยะ
เออ
เรียบร้อย
หนาวแท้โอ้หมอกคุ้มหมดแล้ว
เสร็จแล้วจุบ
เป็นได้พอได้
เราได้จุบบ่วะเนี่ย
จุนเจือครอบครัวจะบอกพอรายได้พอไปพอมาจะบอกปลูกซา
จุบจุบเนี่ยจุบพานะ
เอ่อธรรมดา
หาหมก
บ่ได้จุบสักที
พอพอกินเนาะพอซื้อ
ปลูกเช้าปลูกแลง
เดี๋ยว เดี๋ยวว่าจะพาพี่น้องมาเที่ยวชมใน หมู่บ้านอ่าเผ่าไปพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านเผ่าไป นี่เลย ทูบอ่าที่เขาเจ้าเอาไว้ใส่เครื่องใส่ของหรือว่าเหล่าเขานั่นเองเขาหลับมังเดยสลีนั่นเองอยู่นี้มีซ่องครัวเฮือน นี่ประมาณนี้เลย โอ้หัวเขาเจ้าเห็ดได้คักขนาดเลยเอาไม้น้อยนะพี่น้องเนาะเอาไม้น้อยมา คัดคัดกันกันจังสีเลยได้เลย โอ้ไกลกับเขาบ่ได้เลย คักคักพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังซี่ นี่ในบ้านของเขาเจ้า ประมาณนี้เลย เป็นบ้านเก่าแก่พี่น้องเอ้ยเป็นบ้านเก่าแก่หรือว่า อ่า บ้านเก่าแก่หรือว่าบ้านลับแลของ คนสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้นี่เลยแต่ว่าอันนี้เป็นสนามซื่อๆพี่น้องเอ้ย นี่ ประมาณนี้
สร้างทำ สร้างทำทำครับ ไปขึ้นไปฮอตอเมริกาเนี่ย สร้างทำ ที่ทำ มาแล้วเนี่ย เนี่ยนี่ว่าอะไร ภาษาเราไปน่ะ จุบว่าจุบอ่ะ
จุบมันจุบ จุบ
บ่จุบจุบจุบเมียนะเราไม่เราไม่เราไม่
เออเราไม่เราไม่จุบอืมจุบ
จุบ
เออ
แต่ตัวเฮ็ดไปแต่ว่าอันนี้
ก็จะเอาหัวทางหลังเอาไอ้
เป้ทางหลัง <laughs> จะไปเป้แบบนั้นก็
โอ้อันนี้เป็นจากผู้ชนเผ่าเราไป
โอ้ปีนมาทางหลังเนาะ
เออ
ใส่
ไอ้ทำ สามสิบพันกีบ
โอ้โหโคฮักบ่เนาะ
ใช่
เออ
คือบ่จำคือบ่จำใช่นะ
สนั่นแหละเออ
ขอบใจ
คือบ่จำใช่นะ
เอาตรงนี้เต้
เออ
จำอยู่วะมีนะบ่มีนะคือบ่จำ
โอ้
โอ้
จำ
ได้ได้พอพอไปได้อยู่ปะ
อันนี้แม่นอบแก้มด้วย
ปิดหลังมาปิดหลังมา
เป็นค่อยนี่ค่อยสิเบรกเอาค่อยผมบ่
ผมแก้มด้วย
ใจ
เฮ็ดเลย
เอออ่ะโอเค เอานี่เอาเสือกเสือกมาฮัดได้บ่
คักแท้คักแท้
ไป
อืม
ไปครับเอา
โอ้ แปลว่าหยัง
แปลว่าขอบใจ
ยังไปความลาวนี่มัน
มะเจ้าขอบ
ขอบใจ
เออความลาวแม่นขอบใจ
ขอบใจเจ้า
เออความไพรมันขอบใจคือกันแหละ
โอ้
คือกันเนาะขอบใจมาก
<laughs> คือเราเออ
มื้อหน้ามื้อหน้าเราสิมานอนขอมานอนอยู่นี่จักสองคืนได้บ่
ก็ตามใจ
หาหาคืนซะ
อืมก็ตามใจ
บ่มีผู้สาวเราไปติอยู่นี่นะบ่มี
<laughs> มี
ผู้สาวนี่ว่าซะใดคืออยู่นี่แปลว่าซะใด
อาเมน
เขาบอกผู้สาวภาษาเราไปว่าซะใดคอนมอน
เออ
สาวงามนี่ว่าซะใด
คือกัน
อ้าวสาวงามสินะคอนมอนยัง
คนมันล่ะ
คอนมอนละล่ะ
เออ
อ๋อ
ไร
มื้อหน้าสิมานอนยามเด้อบ่ยอกอายเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอุดหนุนไก่ปิ้งไก่ให้อายกินอยู่นี่ได้บ่เนาะ
<laughs> เป็นไง ไก่มันกู
โอเคอ่ะจับมือจับมือนึงมันไปแท้ๆละขอบใจสำหรับมีดงามๆ
เข้าใจเข้าใจดกดก
โอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ